รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พี่แนตตี้ผู้มอบโจทย์เขาให้เรามารับโจทย์ที่เนี่ย
หืม ใช่แน่เลยอ่ะ ลองอ่านดูลองอ่านดู
ให้ทั้งสี่สาวไปทำภารกิจ พร้อมเปิดโจทย์ที่วัดโสธรวรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทรา
หืม
ห้ามเปิดอ่านก่อนถึงที่
หืม
อืม
ทำไมต้องห้ามเปิดก่อนด้วยอ่ะ
โอ้นั่นสิ อันนี้หรือเปล่าคะโจทย์ งั้นเราไปเลยไหมฉะเชิงเทรา เดี๋ยวไปบอกสองคนนั้นกัน ไปเถอะ
จนไปทั่วเมืองไทยเส้นทางจะไกลหรือใกล้พวกเราจะไป สี่สาวผจญภัย
สี่สาวผจญภัยชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกกับทางรายการคำถามประจำเดือนมีนาคม คุณคิดว่าใครในสี่สาวผจญภัย ชอบการผจญภัยแบบหวาดเสียวที่สุด พิมพ์หนึ่งชัดชัชยา พิมพ์สองลิลลี่รำรภา พิมพ์สามแนตตี้พัชรธรและพิมพ์สี่ปาล์มเอมิกา รีบส่งคำตอบของคุณมาที่ เอส เอ็ม เอส สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามแปดแปด ผู้โชคดี ห้า ท่านจะได้รับเสื้อจากรายการสี่สาวผจญภัย พร้อมรูปถ่ายและลายเซ็น
มีเช้าอยู่ใช่ไหม
มายังไง
ทำไมพวกเราต้องมาอยู่กันที่ฉะเชิงเทราด้วยเนี่ย
ก็เพราะว่าทริปที่แล้วเนี่ยลี่กับพี่แนตตี้ทำภารกิจแพ้ไงที่จังหวัดอุทัยแล้วพอลี่ไปรับโจทย์อ่ะเขาก็ให้พวกเรามาที่เนี่ยแหละฉะเชิงเทรา
อยู่ไหน เฮ้ย มา ภารกิจที่หนึ่ง ภารกิจแรกของสี่สาวผจญภัยในวันนี้ ให้ทั้งสี่สาวไปสักการะศึกษาข้อมูลและประวัติของหลวงพ่อโสธรจากคนในพื้นที่ ภายในวัดโสธรวรารามวรวิหาร และไขข้อสงสัยว่า คนที่มาขอพรที่นี่เมื่อสมหวังแล้วทำไมต้องถวายไข่ต้ม
งั้นเดี๋ยวปาว่าเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้หลวงพ่อโสธรกันเลยดีกว่าไหม
ไป
วัดโสธรวรารามวรวิหารตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองริมแม่น้ำบางปะกง เดิมชื่อว่าวัดหงส์สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพุทธโสธรพระคู่บ้านคู่เมืองของฉะเชิงเทราครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะ คุณน้องคุณน้องใส่เสื้อคลุมก่อนนะคะ เพราะว่าเสื้อของน้องสั้นค่ะ ยังไม่เรียบร้อยนะคะ คุณน้องแขนกุดค่ะ ใส่เสื้อคลุมอีกตัวหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ได้เก่งแล้วรูปใส่เสื้อคลุมก่อนนะคะ
หนูไม่ต้องใส่แล้ว
หนูไม่ต้องใส่หนูดึงเสื้อลงค่ะให้เรียบร้อย
ตัวถูกระเบียบมาอารามหลวงนะคะเนี่ย
แจกอุปกรณ์
เตรียมพร้อม
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ไปสักการะหลวงพ่อพุทธโสธรแล้วก็รู้สึกอิ่มใจเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวจากนี้เนี่ยพวกเราจะต้องเริ่มทำภารกิจต่อไปกันได้แล้วนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะภารกิจยังไม่จบแค่นี้ เราต้องไปหาข้อมูลเกี่ยวกับพุทธประวัติของหลวงพ่อพุทธโสธรกันด้วย สวัสดีค่ะ
พวกหนูอยากจะรู้ประวัติของหลวงพ่อโสธรที่พวกเราไปกราบกันมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ว่ามีความเป็นมาประวัติเป็นยังไงบ้าง
มีความเป็นมาประมาณสองร้อยกว่าปีแล้ว ท่านก็ ลอยทวนน้ำมาอย่างที่ทราบกันดีนะลอยทวนน้ำกันมา
แล้วทำไมโบสถ์ของหลวงพ่อโสธรนะคะวิหารนะคะทำไมถึงมีสองที่เหรอคะ
ตรงนี้เป็นสร้างใหม่ฮะสร้างใหม่ก็เป็นดำริของสมเด็จพระเทพนะในหลวงท่านสมัยประมาณหลายสิบปีแล้วล่ะ
คนที่เขามาไหว้หลวงพ่อโสธรเวลาเขามาขอพรกันแล้วหนูเห็นเขาแบบทำไมต้องเอาไข่ต้มมาไหว้ด้วย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมสังเกตไหม
สงสัยเหมือนกันนะ แต่ถ้าจะให้ดีก็ต้องไปก็ไปสอบถามแม่ค้าดู
ก็คือตามร้านไข่ต้มที่
ที่เขาทำ
ได้ตรง
ใช่ใช่
อ๋อด้านหน้าเลย
ครับครับ
โอเคเราไม่ต้องกังวลไปลิลลี่รอบรู้เราไปถามข้างหน้าดีกว่าตอนนี้เราขอบคุณพี่ๆเขาแล้วไปทำภารกิจต่อ
ที่มาให้ความรู้พวกเราค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ก็โบราณเขาบอกว่าหลวงพ่อชอบไข่ต้มถ้าเป็นอะไรแล้วก็ให้บนเขาจะหายอะค่ะ
ป่วยแล้วเข้าห้องผ่าตัดแล้วตอนนั้นมันไม่ฟื้นตามระยะเวลาที่หมอเขาบอกแล้วคุณป้าก็เลยกลัวว่าเราจะไม่ฟื้นเขาก็เลยบนหลวงพ่อให้หลวงพ่อช่วยพอท่านบนก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็ฟื้น
ร้านอยู่ตรงไข่
ต้มปะ
เออลองไปถามร้านนี้เถอะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ร้านคุณพี่นี่รับต้มไข่นี่หมายความว่ายังไงเหรอคะ
ครั้งแรกเลยที่บ้านจะเป็นขายไข่ดิบ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ไม่ได้ขายไข่ต้มพอดีคนมาไหว้หลวงพ่อเขาต้องการไข่ต้ม เขาก็บอกให้พี่หนูเล็กต้มให้หน่อยนึงพี่หนูเล็กก็เลยต้มให้พี่หนูเล็กก็เลยขายไข่ต้มมาตลอดเลยกลายเป็นอาชีพเสริมไปเลยอ่ะ
แล้วทำไมเวลาไหว้หลวงพ่อโสธรเนี่ยถึงต้องเอาไข่ต้มไปถวายล่ะคะ
ก็เขาเห็นว่าเออแปดริ้วมีฟาร์มไก่เยอะก็เลยเอาไข่ไปถวายหลวงพ่อกันแล้วคนก็ไปตามกันมาสรุปแล้วคนเขาไปขอพรหลวงพ่อพอขอแล้วสำเร็จได้ผลแล้วก็เอาไข่ไปถวายหลวงพ่อกันอ่ะ
โอเค หายสงสัยแล้ว
พวกหนูขอขอบคุณพี่หนูเล็กมากๆเลยนะคะให้ความรู้กับพวกเราขอบคุณนะคะ
คนก็ฝากมา
อ๋อขอบคุณค่ะ
ภารกิจที่ทั้งสี่สาวได้รับจากคุณป้าจะเป็นอะไร และจะต้องไปปฏิบัติภารกิจกันที่ไหน ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
บริษัทอสมทจำกัดมหาชนประสานความร่วมมือกับ สาม องค์กรชั้นนำ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และบริษัท เค พี เอ็น Music จำกัด ในพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือในการเสริมทักษะศิลปินด้วยหลักสูตรวิชาชีพสื่อสารมวลชน ภายใต้การบริหารจัดการของสำนัก MCOT Academy ซึ่งประกอบไปด้วย สอง หน่วยงานหลัก ได้แก่ ฝ่าย MCOT Training Center และฝ่ายพัฒนาผู้มีความสามารถพิเศษ เพื่อพัฒนาทักษะทางด้านการร้อง เล่น เต้น แสดง ให้แก่ศิลปิน นิสิตนักศึกษา และผู้ที่สนใจอยากจะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง โดยปัจจุบันบริษัทอสมทจำกัดมหาชนมีศิลปินในสังกัดจำนวนทั้งสิ้น สิบ คน และเล็งเห็นถึงความสำคัญของการเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆให้แก่ศิลปิน เพื่อก้าวสู่การสร้างปรากฏการณ์ใหม่ในวงการบันเทิงเมืองไทยต่อไป
อีกหน่อยเราจะมีโทรทัศน์สาธารณะมากขึ้น มีโทรทัศน์ธุรกิจมากขึ้นต่างๆ คือทำไงจะรองรับ กับงานต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
น่าจะเป็นความร่วมมือที่ ก่อให้เกิดความเป็นไปได้ใหม่ๆในในวงการสื่อสารมวลชน
คนอื่นๆที่อยากจะเข้ามาเป็นศิลปินในสังกัด MCOT Talent อย่างพวกเราเนี่ยได้เชื่อมั่นแล้วว่า MCOT Academy เนี่ยสามารถที่จะพัฒนาคุณให้ไปถึงฝั่งฝันได้จริงๆ
สี่สาวผจญภัยชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกกับทางรายการคำถามประจำเดือนมีนาคมคุณคิดว่าใครในสี่สาวผจญภัยชอบการผจญภัยแบบหวาดเสียวที่สุดพิมพ์หนึ่งชัดชัชยา
พูดถึงการท่องเที่ยวแบบหวาดเสียวเนี่ยก็ต้องเป็นชัดเลยค่ะหัวเข่านี่มีแต่แผลเป็นค่ะเพราะว่าชอบปีนต้นไม้
พิมพ์สองลิลลี่รำประภา
จะเป็นใครไม่ได้เลยนอกจากลี่เพราะว่าลี่ชอบไปเที่ยว roller coaster รถไฟเหาะตีลังกายิ่งสูงยิ่งมัน
พิมพ์สามแนตตี้พัชรธร
ต้องเป็นแนตตี้สิคะเพราะว่าแนทเนี่ยชอบการท่องเที่ยวแบบผจญภัยปีนเขาปีนหน้าผาจำลองเนี่ยสุดยอดไปเลย
พิมพ์สี่ปาล์มเอมิกา
เห็นปาล์มอ่อนแอบอบบางจริงแล้วปาล์มเป็นคนที่แบบว่าชอบขับมอเตอร์ไซค์ปล่อยมือค่ะเชื่อไหมคะจริงๆค่ะ
รีบส่งคำตอบของคุณมาที่ เอส เอ็ม เอส สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามแปดแปด ผู้โชคดี ห้า ท่านจะได้รับเสื้อจากรายการสี่สาวผจญภัยพร้อมรูปถ่ายและลายเซ็นประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนี้
ภารกิจที่สองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดฉะเชิงเทรายังมีอีกนั่นก็คือพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยประดิษฐานที่วัดสมานรัตนาราม ให้ทั้งสี่สาวไปสักการะและหาข้อมูลมาให้ได้มากที่สุดภายในห้านาทีเพื่อตอบคำถามใครตอบได้มากที่สุดสองคนเป็นผู้ชนะไม่ต้องบอกก็รู้ว่าภารกิจเนี้ยนะ
เดี๋ยวก็พา
สาวเตรียมแพ้ได้เลยจ้ะไปแล้ว
วัดสมานรัตนารามตั้งอยู่ริมแม่น้ำบางปะกงที่ตำบลบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นที่ประดิษฐานพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนฉะเชิงเทราอีกที่หนึ่งด้วยล่ะครับ
และตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่วัดสมานรัตนารามแล้วพวกเรารู้ไหมว่าที่เนี่ยนะเป็นที่ประดิษฐานพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยล่ะ
โอ้ อย่างนั้นอย่ารอช้าเลยดีกว่า เรามีเวลาแค่ ห้า นาที แยกกันไปเป็นคู่เลยดีไหม
โอเค
ไม่อยากจะบอกว่าเราสองคนเนี่ยข้อมูลแน่นกันขนาดไหนนะ
หรอ
เราสองคนก็ไม่อยากจะบอกเหมือนกันว่าข้อมูลแน่นมาก ขอบอกแน่นมาก
โอ้ นี่ไงมาแล้วแน่
ๆคราวนี้จะได้รู้ว่าใครอะปึ๊กจริง
ตามคำบอกเล่าขานครอบครัวที่ก่อตั้งวัดคือ
ครอบครัวขุนสมาน
อืมชื่อยังไม่จบแค่ขุนสมานนะสิ
อ่าเรามีสิทธิ์ลุ้นบ้างพี่เนตตี้
รู้มากกว่านี้ไหม
สมาน
ผิดละกันค่ะอ้าวข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนนเพราะว่าคือครอบครัวของท่านขุนสมานจีนประชาค่ะคำถามที่สองบริเวณด้านหน้าพระพิฆเนศจะมีปูนปั้นรูปหนูอยู่ ถามว่ามีหนูบริวารทั้งหมดกี่ตัว
เรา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 
กี่ตัว
สี่ตัว
สี่ตัว
เฉลยเลยไหม
ผิดค่ะมีคนจะตอบไหมคะ
หกตัว
หกตัว
แปด
แปดตัวไปกันใหญ่เลยค่ะคำตอบคือห้าตัวเท่านั้น
พระพิฆเนศที่วัดสมานรัตนารามมีลักษณะแบบใด
สีชมพูปางนอนเสวยสุข
ไม่ใช่ค่ะ
งาหักข้างหนึ่ง
ผิดค่ะ
โอ้โหลักษณะแบบใดเหรองั้นก็ตอบนอน
นอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียว
ยังถูกไม่ทั้งหมดเพราะว่าจริงๆแล้วลักษณะก็คือกึ่งนั่งกึ่งนอนตะแคงนั่นเอง พระพิฆเนศที่วัดสมานรัตนารามมีความสูงเท่าไหร่
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ขอขอขอตอบก่อนสิบหก
สิบหกอะไรต้องตอบหน่วยด้วย
อ๋อ
สิบหกเมตรไอ้ไอ้
ถูกค่ะ ไม่ยอม
พระพิฆเนศที่วัดสมานรัตนารามคือปางอะไร
ปางนอนเสวยสุขค่ะ
ถูกต้องค่ะ วัดสมานรัตนารามตั้งอยู่ ยกก่อนยกก่อนยกก่อนแล้ว
ถามว่า อำเภอเมือง
อำเภอเมืองถูกต้อง เราต้องยกให้พี่เนตตี้ไปเมื่อกี้เขายกมือก่อน
เราก็ไม่ได้คะแนนอยู่คนเดียวดิตาเราถามแล้วเนี่ยรอบฐานองค์พระพิฆเนศปางนอนเสวยสุข มีพระพิฆเนศอีกกี่ปาง
สามสิบสองปาง
ถูกต้อง
เมื่อกี้ไปดูเมื่อกี้ไปดูอยู่ตรงนี้เลย
พระพิฆเนศที่วัดสมานรัตนารามมีความยาวเท่าไหร่
ยี่สิบสี่ เมตร
ถูกต้อง โอเคตอนนี้ก็ได้ผลคะแนนละเลี่ยได้ศูนย์ เชอ ส่วนปาล์มได้สองคะแนนแนตตี้ได้หนึ่งคะแนนและชัด สองคะแนน
เย้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ต้องแพ้ด้วยเนี่ย
แปลว่าเราสองคนชัดกับปาล์มก็เป็นผู้ชนะในภารกิจนี้นะคะ นี่นี่พวกเราดู
เฮ้ยโอเค
นี่ถ้าใช่ฉันเดานะฉันว่าคนแพ้เนี่ยต้องโดนทำโทษแน่ๆภารกิจที่สามภารกิจต่อไปสำหรับผู้ชนะจะได้ไปชมงานศิลปะระดับโลกว้าวที่ประติมากรรมปั้นทรายโลก สำหรับผู้แพ้ให้ไปทำขนมเปี๊ยะของขึ้นชื่อของเมืองแปดริ้วที่ขนมเปี๊ยะตั้งเส้งจัวแล้วนำมาฝากเพื่อนๆด้วย
อย่าลืมเอาขนมเปี๊ยะมาฝากเราสองคนด้วยนะ
รอชิมนะจ๊ะ
กลับมาชมกันต่อว่าทั้งสี่สาวจะปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้สำเร็จหรือไม่ติดตามชมได้ช่วงหน้าครับ
สวัสดีครับผมพลตำรวจตรีรอยอิงคไพโรจน์ผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวสำหรับเส้นทางการเดินทางไปท่องเที่ยวจังหวัดฉะเชิงเทราตำรวจท่องเที่ยวมีเส้นทางการเดินทางและสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญมาแนะนำให้ทุกท่านทราบกันครับ สำหรับคุณผู้ชมที่เดินทางมาจากกรุงเทพใช้ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่มินบุรีฉะเชิงเทรารวมระยะทางเจ็ดสิบห้ากิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดฉะเชิงเทราได้แก่ วัดโสธรวรารามวรวิหาร วัดสมานรัตนาราม
อสมทสัญจรนำความสุขให้คนไทยทั่วไทยครั้งนี้ยกทัพนำความสุขมายังพื้นที่ภาคใต้ซึ่งนอกจากผู้ที่มาร่วมงานจะได้ร่วมเล่นเกมจากบูธกิจกรรมต่างๆแล้วยังได้กระทบไหล่กับเหล่าศิลปินดาราและพิธีกรจาก ModernNine TV รวมไปถึงพิธีกรจากรายการ Lady Nine และรายการสี่สาวผจญภัย
สวัสดีค่ะพวกเราสี่สาวผจญภัยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่กิจกรรมอสมทสัญจร
ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะส่วนบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ
เพื่อให้พร้อมสำหรับการทำงานในทุกมิติแรกมา
เชื่อว่าประชาชนเห็นว่ามาให้ความสนใจมากนะครับ
มาเที่ยวงานอสมทสนุกจังเลย
ประทับใจมากค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็ยังเปิดโอกาสให้คนที่สนใจมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัว MCOT Academy ของพวกเรานะคะ
MCOT Academy เป็นสถาบันฝึกอบรมวิชาชีพทางด้านสื่อสารมวลชนของบมจ.อสมทซึ่งเปิดรับผู้ที่สนใจมาเรียนรู้ประสบการณ์ด้านการร้องเล่นเต้นและแสดงจากบุคลากรคุณภาพในวิชาชีพสื่อสารมวลชนเพื่อมุ่งสู่การเป็นดาวดวงใหม่ในวงการบันเทิงและยังเปิดโอกาสให้เป็นศิลปินในสังกัด MCOT Talent อีกด้วย
วันนี้มาออดิชั่นรู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ
ส่วนแฟนชาวชลบุรีแล้วก็ทางภูมิภาคตะวันออกนะคะไม่ต้องน้อยใจไปค่ะ
เพราะวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้ค่ะเราไปเจอกับคุณแน่นอนที่จังหวัดชลบุรีเพราะฉะนั้นมาพบกับพวกเราสี่สาวผจญภัยด้วยนะคะ
นี่ นี่
เอ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่คะ คือว่าพวกหนูสองคนเนี่ยค่ะได้รับภารกิจให้มาทำขนมเปี๊ยะเนี่ยค่ะที่ตั้งเส้งจั๊วก่อนอื่นเนี่ยพวกหนูขอถามก่อนนะคะว่าทำไมขนมเปี๊ยะตั้งเส้งจั๊วเนี่ยค่ะถึงเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดฉะเชิงเทราอะคะ
ครับ ขนมเปี๊ยะตั้งเส้งจั๊วนะครับ
ค่ะ
เราอยู่มา แปดสิบ ปีแล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็ทำขนมเปี๊ยะด้วยสูตรที่มาจากเมืองจีน ตั้งแต่รุ่นอากงของผมครับผมแล้วเราก็มีชื่อคือว่าเราเนี่ยทำตั้งแต่ต้นคือเราเอาวัตถุดิบสดเนี่ยมาทำอย่างไส้ฟักเนี่ยก็เอาลูกฟักจริงๆเนี่ยมาเชื่อมเองเลย
อืม ค่ะ
คุณชายถนัดศรีเนี่ยเคยมาชิมแล้วบอกว่าขนมเราเนี่ยอร่อยที่สุดในโลกเลยครับ
โหที่สุดในโลกเลย
ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูรบกวนให้พี่ช่วยสอนพวกหนูสองคนทำขนมเปี๊ยะหน่อยนะคะ
ครับ ครับ ยินดีครับ
ค่ะ
ไปเลยครับ เชิญครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับเชิญครับ
นี่พร้อมแล้วนะพี่แนตตี้ผ้ากันเปื้อ่นเตรียมที่จะทำได้ละ
ใช
ขนมที่เป็นเบสิกของเราก็คือไส้ถั่วแล้วก็ฟักนะครับทีนี้ก็มาถึงเปลือกขนมเปี๊ยะ
ค่ะ เปลือก
เปลือกขนมเปี๊ยะเนี่ย
อ๋อค่ะ
ขนมเปี๊ยะ
แป้งที่เราเห็นเนี่ยมันจะทับกันแล้วประมาณเก้าชั้น ชั้นแรกนี้ก็คือบดไปยาวๆนะครับ
ค่ะ
บดเนี่ยพยายามให้มันเท่ากัน ชั้นจะได้เท่ากันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทับกันนะครับ เอาลองเลยครับ บดออกไปยาวๆ
น้ำหนักต้องลง
เท่าๆกันเลยครับพยายามให้มันเท่าๆกัน
เท่าๆกัน อย่างนี้เราได้แป้งเสร็จแล้วทำยังไงต่อคะขั้นตอน
อ๋อครับผมก็จะมาทำให้มันแบนๆ เพื่อที่ว่าเราจะได้เอาไส้มาห่อ
ค่ะ
ลองดูครับ
จะรอดไหมเห็น
<laughs>
มันติดอ่ะ
อ่าไม่เป็นไรครับติดก็ดึงออกได้
นะคะ ให้ตรงปลายมันแบน
ครับ เอาเลยครับปั้นดีกว่าผมใช่เลยครับ
เสร็จปุ๊บประกบลงไปเลย
กดกดให้มันเป็นก้อนๆเลยครับ ดึงขอบๆมันขึ้นมาครับ ถูกแล้วครับ ถูกแล้วครับ หมุนไปด้วยครับ หมุนไปด้วย
หมุนไปด้วยให้หนูหมุนไปด้วยไหมคะอ๋อใช่
อ๋อใช่หมุนมือครับ
ๆเอ๊ยยังไง
ไม่ต้องเต้นหมุนเล่นพี่ครับ
<laughs> เสร็จแล้วเราทำยังไงต่อคะหลัง
เสร็จแล้วก็คว่ำอย่างนี้ครับ
ปุ๊บ
อ่าคว่ำแล้ว
ความปิดไปเลย
ได้ไหม
ก็เปี๊ยะก่อนก่อนอ่าครับครับ
อ๋อเปียก่อนตายแล้ว
เอาเปี๊ยะเลย
เปี๊ยะ
เปีย
ไม่ใช่
ต้องต้องนานไหมคะต้องให้ได้ขนาดเท่าไหร่
ก็แบนแบนนิดหน่อยอย่างนี้อ่า อย่างนี้ครับ ขนมเปี๊ยะเนี่ย
ค่ะ
เราจะรู้เนี่ยว่าของร้านไหนในสมัยก่อนมันไม่มีแพคเกจจิ้งใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็คือเขาก็จะเป็น
อืม
อันนี้คือเป็นสีผสมอาหารนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม้เนี่ยก็จะเป็นแกะสลักชื่อร้านไว้
ค่ะ
นะครับแล้วก็ประทับตาลงไปว่า
อืม อ๋อ
อันนี้คือของใครอันนี้ครับ
อ่า
ตั้งเส้งจั๊ว
ขั้นตอนสุดท้ายของการทำขนมเปี๊ยะเพียงแค่ทาไข่ลงบนขนมเปี๊ยะแล้วนำเข้าเตาอบประมาณ สิบ นาที แค่นี้ก็จะได้ขนมเปี๊ยะแสนอร่อยแล้วครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาต เอาขนมเปี๊ยะกลับไปฝากเพื่อนนะคะเดี๋ยวยังไงวันนี้
ยินดีครับ
ค่ะ
พวกหนูสองคนขอบคุณมากเลยที่ช่วยมาสอนวิธีการทำขนมเปี๊ยะให้กับพวกเรา
ครับ ครับ
นะคะขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ค่
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่
ขอบคุณครับ สวัสดี
ะ
อุ้ย
ครับ
นี่พวกเราว่าเดินชมประติมากรรมของประเทศไทยเราเนี่ยจนเมื่อยเลยนะเนี่ย
เมื่อย ค่ะ โอ้โหเมื่อยมากพี่ชาร์ต
<laughs> รู้ป่ะตอนนี้ฉันนึกถึงอะไรน้องปาล์ม
นึกถึงอะไรพี่ชาร์ต
ขนมเปี๊ยะไง
ขนมเปี๊ยะเออใช่ลืมไปเลยอะ
สองคนนั้นน่ะเขากำลังทำขนมเปี๊ยะกันอยู่ไม่รู้ว่าเสร็จหรือยัง
ใช่แล้วเออกำลังหิวอยู่พอดีเลยอะ
นี่ไม่ต้องรอเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งรอขนมเปี๊ยะกันดีกว่าดีไหมเออ
ค่ะไปเลยไหม
ไป
ไป
เฮ้ย รู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่ข้างหลังเลย
เออนั่นสิ อุ้ย
ว่าไง
เอา มามานั่งนั่งนั่ง
นี่ขนมเปี๊ยะฝีมือลิลลี่กับแนตตี้
รู้ไหมว่าสูตรเนี่ยมาจากเมืองจีนเลยจะบอกให้
ใช่
เนี่ย
พวกเราก็เหมือนกันถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ชนะเนี่ยนะแต่ว่าก็โชคดีมากๆที่ได้มาชมประติมากรรมระดับโลกที่เป็นทรายปั้นที่จัดแสดงที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นที่แรกเลยนะจ๊ะ
ใช่ อือฮึ อืม ใช่แล้วสวยมากจะบอกให้
สุดยอด
เคเคไปชมมาคงเหนื่อยละหิวละมากินเลยดีกิว่า
หิวส
สี่สาวผจญภัยภารกิจสำเร็จเย้
สี่สาวผจญภัย เย้
อุ้ยอย่างนี้มีเจ้าไหนที่สั่งเข้ามาแล้วยังไม่ได้เอาไข่ไปส่งบ้างไหมคะ
มีค่ะ
หนูขออาสาเอาไปส่งเองค่ะ
อ่ะได้ค่ะ
เน
เดี๋ยวเดี๋ยว่ ไข่แตก
เกิดอะไรขึ้น
เป็นแบบนี้แก้บนไม่ได้อะ
เขาสั่งไข่ปอกไว้อะ แล้วเดี๋ยวพี่ให้ลูกค้าจะสักแกะด้วยอะน้องช่วยพี่แกะด้วยแล้วกัน
เย้